ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พบเจอกันเช่นเคยเนาะโค้งสุดท้ายของคนฝันแม่นนะคะ วันนี้ก็นำเสนอตัวเลขเด็ดๆ โค้งสุดท้ายของแต่ละคนเนาะของคนความฝันของเขาเนาะก็ก็ขอฝากช่องน้องมีโชคด้วยนะคะฝากกดไลค์กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ค่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะก็ตัวเลขก็จะมีหลายคนเนาะก็จะเยอะสิหน่อยจะไปยาวเลยนะคะ เลขของน้องเฟิร์นค่ะ ต้นมะขามยักษ์เนาะ เลขฝัน อันนี้ของงวดที่แล้วนะคะเจ็ด หกแปดน้องเฟิร์นเขาก็ถูกทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะเพราะก็กลับหัวเอาเนาะ ฝันต่องวดฝันเขียนเลขใส่กระดาษหนึ่งห้าเก้าค่ะ ตัดเลยตัดออกเป็นหนึ่งห้าห้าเก้าหนึ่งหกนะคะ ตัวกันก็ห้าหกและก็เจ็ดห้าเนาะ เลขส่วนตัวที่เขาชอบคือสี่แปด เลขธูป สองสามเจ็ดค่ะ ค่ะนี่นะคะแคปหน้าจอไว้เลยค่ะสำหรับของน้องเฟิร์นต้นมะขามยักษ์นะคะ ต่อไปค่ะ พี่สาวบ่าวเท่าเนาะ ตั้งแต่ติดตามช่องเขามานะคะสองพี่น้องนี้เขาจะฝันแม่นนะคะ ฝัน ก็ฝันแต่เดิมๆนะคะ แล้วเลขก็ออกตัวเดิมๆด้วยนะคะ แต่มางวดนี้ อันนี้ของงวดเก่าเนาะพี่สาวบ่าวเท่านะคะ จากช่องบ่าวเท่าเนาะ เจ็ดเก้าตรงๆนะคะ มางวดนี้ภูมิ เจ้าที่มาบอกให้ไปทำบุญ ในเวลาไปทำบุญเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีเนาะแล้วก็ตัดเล่นเอาเก้าห้าห้าหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะ ส่วนล่างห้าศูนย์ค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ต่อไปค่ะน้องรัฐคนฝันแม่นค่ะจากช่องโชคดี Channel เนาะฝันว่าคุณยายพาไปดูตัวเลขที่จอมปลวกนะคะ เห็นตัวแดงๆค่ะหนึ่งห้าเจ็ดห้า ตัดเล่นเอาเนาะเป็นหนึ่งห้าเจ็ดห้าและห้าห้าค่ะ และนี่ค่ะ น้องรัฐคนฝันแม่นค่ะ ต่อไปค่ะ พอดีคนฝันแม่นจากจากช่องเขยอีสานใต้เนาะฝันว่าเทวดามาบอกเลขนะคะ บอกเลขเจ็ดแปดศูนย์นะคะ ตัวกันเขาให้มาสามเจ็ดแปด เลขสูตรของคุณตาสามเก้าเจ็ด กันสามหกเจ็ด ชื่นชอบชุดไหนแล้วก็ตามเลยเนาะ ฝันเทวดาบอกเลขเจ็ดแปดศูนย์ ค่ะ ต่อไปค่ะ พ่อไข่มุกค่ะ คนฝันแม่นเนาะ ฝันว่าขนรถขนโลงศพ ไหลตกเขานะคะ ทะเบียนรถหกห้าศูนย์หนึ่งตัดเล่นเอานะคะหนึ่งหก ห้าศูนย์และห้าหนึ่งค่ะ ค่ะ ต่อไปค่ะ แม่มัดฉาค่ะ ฝันว่าพ่อแม่เหาะลงมาบอกเลขนะคะ ให้ซื้อตัวเดิมเนาะ ให้ซื้อตัวเดิมของงวดที่แล้วเก้าห้าแปดหรือแปดเก้าห้านะคะ ก็ คุณแม่ก็ ยังเป็นตัวเดิมนะคะ ยังเป็นตัวเดิมเนาะ ตัดเล่นเอานะคะ เก้าห้าแปด สองห้าแปด ตัดเล่นก็แปดห้า สองห้า หรือเก้าห้า นะคะ ต่อไปค่ะ คุณลุงตาทิพย์ค่ะ เลขขันน้ำมนต์นะคะ เจ็ดหนึ่งค่ะ ทำพิธี ตรงบ้านไฟไหม้นะคะ เจ็ดหนึ่งค่ะ และเลขธูป หนึ่งเจ็ดหนึ่ง เขียนลงดินก็หนึ่งเจ็ดหนึ่งเนาะ ส่วนบ้านเลขที่ไฟไหม้ก็หนึ่งสี่ศูนย์ค่ะ ต่อไปค่ะ แม่คิดค่ะ คนฝันแม่นค่ะ ฝันว่าอีกามาร้องบอกเลข ห้าเก้าเก้าเนาะ กันห้าหกหกหรือห้าสอง โทษค่ะ ห้าเก้าสองค่ะ เก้าสองตัวเนาะ ก็ตีเป็นสองตัว สอง เป็นสองเก้านะคะ ชัดเจนไหมคะ ทุกตัวเลขนะคะ ความเราชื่นชอบชุดไหนเราค่อยซื้อนะคะ ทุกตัวเลขก็เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะ สนับสนุนไปหาลอตเตอรี่ได้เลยนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ ชื่นชอบชุดไหนเราก็จัดเลยนะคะ ก่อนอื่นและอีกอย่างก็ขอขอบคุณทุกๆช่องนะคะ ช่องใหญ่ๆเนาะ ที่นำตัวเลข เด็ดๆ ความฝันดีๆมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี นะคะ ลงนึกซื้อตัวไหนก็ขอให้ถูกเด้อพี่น้องจ้ามืออื่น วันที่สอง ซื้ออะไรก็ขอให้มีโชคกันเด้อจ้าเด้อ บ่าวเท่าพี่สาวบ่าวเท่านี้ฝันดีทุกงวดเลยนะคะเอสก็ ชอบนะคะเพราะว่าตรงกับทะเบียนรถเอสพอดีเลยนะคะก็ตัดเล่นซื้อแล้วนะคะ ส่วนก็แคปไว้ตัวเลขที่เหมือนกันเนาะก็น้องเฟิร์นหนึ่ง หนึ่งห้าเก้า แล้วก็ บ่าวเท่าก็เก้าห้าหนึ่งตรงกันมากเลยนะคะตรงกันก็น่าจะเป็นตัวเลขที่ดีเนาะ ตัวเลขชนกันอย่างนี้ก็มีลุ้นนะคะไม่รู้จะออกตัวเดิมๆหรือเปล่าเก้าศูนย์หนึ่งศูนย์ อะไรประมาณนี้หรือเปล่าเนาะ ก็ยังไงก็ดูเงินตัวเองในกระเป๋าด้วยนะคะก็ชื่นชอบแล้วค่อยไปหาหรือตรงกับความความฝันตัวเองค่อยซื้อเนาะ ค่ะยังไงก็ขอทุกท่านโชคดีนะคะพรุ่งนี้ค่ะเฮงๆรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ